เดี๋ยวเข้า
ด้วยความเคารพนะ เรื่องชื่อของหลวงพ่ออลงกตปรากฏอยู่ใน Hall of Fame ของโรงเรียนเทพศิรินทร์ว่าฮาแล้วนะ เรื่องนี้ฮากว่า
อ้าวมีฮากว่าอีก
ฮากว่าอีก ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมิถุนายนจำได้ไหมครับเดือนมิถุนายน อนุทินชาญวีรกุลตอนนั้นยังเป็นรองนายก
ค่ะ
ตอนนั้นกำกับดูแลกระทรวงแรงงาน
ค่ะรองนายก
คุณอนุทินให้สัมภาษณ์ว่า ปฏิบัติการซื้อตึกสกายนายด้วยเงินจากกองทุนประกันสังคมที่เกิดขึ้นสมัยบุญสงฆ์ปลัดกระทรวงแรงงานยังเป็นเลขาธิการ ประกันสังคม
ค่ะ
มันมีปัญหา ปัญหาก็คือซื้อแพงเกินราคามันเวอร์ส่วนต่างหายไปไหนไม่อยู่ที่ใครตั้งไว้ก่อนให้สัมภาษณ์นะสอบเสร็จละ คุณอนุทินก็เอาผลสอบมาให้สัมภาษณ์
ตอนนั้น
มันมีปัญหาไอ้ซื้อตึกสกายนายด้วยเงินกองทุนประกันสังคมมันมีปัญหาซื้อสมัยไหนซื้อสมัยที่บุญสงฆ์ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นเลขาธิการประกันสังคมรับทราบกันตามนี้นะ
ค่ะ
ดังนั้นมันเกิดไฟบังคับ ผลสอบจากอนุทินรองนายก ถูกส่งต่อไปที่คุณพิพัฒน์รัชกิจประการ
ค่ะที่เป็นรัฐมนตรีแรงงาน
ซึ่งขณะนั้นยังเป็นรัฐมนตรีแรงงาน
ใช่ตอนนั้นเป็นรัฐมนตรีแรงงานอยู่
บอกแล้วไงเป็นไฟบังคับ
ค่ะ
รัฐมนตรีแรงงานเป็นใครก็แล้วแต่ คุณพิพัฒน์ก็เซ็นคำสั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบปลัดบุญสงฆ์
ค่ะ
พอเซ็นคำสั่งตั้งปั๊บ ก็มีการปรับครม.
ใช่ค่ะพอดี
คุณพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจก็เข้ามาเป็นรัฐมนตรีแรงงานแทน
ใช่ค่ะช่วงกรกฎานั่นแหละ
นี่ก็เกิดไฟบังคับเช่นกัน คุณพงศ์กวินก็จะต้องสานต่อเรื่องการตั้งกรรมการสอบปลัดกระทรวงแรงงาน
ที่รัฐมนตรีพิพัฒน์ทำไว้
ถูกต้อง
ใช่ค่ะต้องสานต่อมันเป็นไฟบังคับอยู่แล้ว
ระหว่างการสอบ ปลัดบุญสงฆ์เพื่อความโปร่งใส
ค่ะ
คุณพงศ์กวินก็เสนอครม.
ค่ะ
ให้เอาปลัดบุญสงฆ์ไปอยู่ที่ทำเนียบ
ค่ะ
ชั่วคราว
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ดังนั้นจึงเป็นที่มาของมติ คณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2568 บนจอขึ้นให้ทันด้วยนะฮะ
สิงหาคม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันข้ามไปที่มติครม.วันที่ 5 สิงหาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะมติวันนั้นนะคะให้คุณบุญส่งนะคะไปเป็นผู้ตรวจราชการพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับพูดกันง่ายๆนะ
เด้งไปแขวน
ก็ระหว่างสอบไอ้เรื่องซื้อตึกสกายนายสมัยบุญสงฆ์เป็นเลขาประกันสังคมได้แหละ ก็เด้งคุณบุญสงฆ์จากปลัดแรงงานไปแขวน เป็นผู้ตรวจเข้ากรุทำเนียบเอาไว้ก่อน
ค่ะจะได้ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย
ก็ถูกต้อง ต่อไปนี้แปลกแต่จริงหาไม่ออกเพราะมันโหดเหลือเกิน
ค่ะ
มติครม.เด้งปลัดบุญสงฆ์5 สิงหาคม
ค่ะ
2568 ปรากฏว่าวันเดียวกัน วันนั้นเลย
ค่ะ
5 สิงหาคม คุณบุญสงฆ์ใช้ความเป็นปลัดแรงงานด้วยความเคารพนะมติครม.เด้งออกจากปลัดแล้วก็จริงแต่ต้องรอโปรดเกล้า
ค่ะ มีขั้นตอนกระบวนการ
มันมีกระบวนการทางธุรการราชการ
แสดงว่ายังเป็นปลัดอยู่
จะต้องรอโปรดเกล้า โดยนิตินัยก็ยังเป็นปลัดอยู่นั่นแหละจนกว่าจะมีโปรดเกล้า
ใช่ค่ะก็ถือยังเป็นปลัดอยู่นะตอนนั้นแม้จะมีคำสั่งมติครม.เด้ง
แต
แปลกแต่จริง
่สังคมนี้ มันมีอะไรที่มากกว่า กฎหมายกฎหมายบัญญัติไว้อย่างไรก็เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
แต่มันมีขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีวัฒนธรรมสิ่งที่พึงกระทำสิ่งที่พึงปฏิบัติจริยธรรมสามัญสำนึกจริยธรรมจรรยาบรรณเข้ามาเกี่ยวข้องอีกเยอะแยะ
มันต้องอยู่ที่คิดเองอะ
มันไม่ใช่แค่กฎหมายแต่มันยังมีเรื่องจรรยาบรรณศีลธรรมจริยธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะเลยนะครับโอเคปรากฏว่าวันที่5ถูกเด้งเข้ากรุทำเนียบวันเดียวกัน
มันอยู่ที่แต่ละบุคคลนะ ค่ะ
ปลัดบุญสงฆ์เซ็นคำสั่งกระทรวงแรงงานที่498
ค่ะ 498/2568 เรื่องย้ายข้าราชการ
เฮ้ยเอา
แล้วย้ายกี่คนรู้ไหม33 ราย
ด้วยความเคารพ
ไม่ได้ย้ายคนเดียวนะย้าย33 ราย
33หรือ11 33ใช่ไหม
ใช่
อ่ะ33ราย
ใช่ค่ะ
โอ้โหวันที่ถูกเด้งเข้ากรุทำเนียบยังกล้าเซ็นย้ายข้าราชการ33รายรวดในกระทรวงแรงงาน
ยัง ปกติอย่างนี้เราเจอไม่บ่อยนะ
ไม่แค่นั้นครับ
ไม่เจ๋งจริง
ไม่แค่นั้นครับ จากวันที่5สิงหา
ค่ะถัดมา
ขยับมาวันที่15สิงหา
เดือนเนี้ยเดือนเดียวกันเนี้ย
15สิงหา
เกิดอะไรขึ้นทุกคนก็ตะลึงตึงๆอีกแล้วครับท่าน
เอาภาพขึ้นจอ นะโอเค
ไปรับรางวัลอะไร
ปลัดบุญสงฆ์กล้าเป็นตัวแทนกระทรวงแรงงาน ขึ้นเวทีไปรับรางวัลในเนื่องในโอกาสกระทรวงแรงงานได้รับการประเมินคะแนนคุณธรรมและความโปร่งใส
ไปรับรางวัล รู้ไหมกี่คะแนน 96.62
เป็นกระทรวงที่ได้รับคะแนนคุณธรรมและความโปร่งใสสูงสุดเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
ที่หนึ่งขององค์กรอิสระก็คือสตง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
สตง. ตึกอะตึกถล่ม
ที่หนึ่งของหน่วยราชการประเภทกระทรวงที่หนึ่งก็คือกระทรวงแรงงาน
กระทรวงแรงงาน
ได้ตั้ง 96.64% 62% ปลัดบุญสงฆ์ก็เป็นตัวแทนกระทรวงขึ้นไปรับรางวัลจากกรรมการปปช.
โอ้โห ค่ะแต่สร้างตึกสกายนายยังจำไม่ได้ใช่ไหมยังเป็นประเด็นอยู่นะ ที่เขาตรวจสอบกันอยู่ยังเป็นประเด็นอยู่นะ
เอากันเข้าไป
ค่ะ
มิถุนายนถูกสั่งสอบเรื่องซื้อตึกสกายนายสมัยเป็นเลขาประกันสังคม5
ค่ะ
สิงหาคมถูกครม.เด้งเข้ากลุ่มระหว่างสอบ
โอ้เซ็นย้ายเลย
วันที่5 สิงหาวันนั้นเลยเซ็นย้ายข้าราชการ33 ราย
ไหนๆก็ไหนๆ
วันที่ 15 สิงหาเป็นตัวแทนกระทรวงแรงงานไปขึ้นเวทีรับรางวัลรับโล่จากปปช.เนื่องในโอกาสที่กระทรวงแรงงานของคุณบุญสงฆ์ได้รับการประเมินคะแนนคุณธรรมคะแนนความโปร่งใสเป็นที่หนึ่งในกลุ่มกระทรวงด้วยกันเอากันก็ไป
รับรางวัลปปช. ค่ะ
ไม่จบ
ไม่จบอีก
19 สิงหาคม 2568 19 สิงหา
สิงหา ค่ะ
19 สิงหาปรากฏว่ามีคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ ระดับ
อำนวยการระดับสูง
อำนวยการ ระดับอำนวยการสูง
ใช่อำนวยการระดับสูงด้วย
เข้ามาอีกหนึ่งคำสั่ง
ค่ะยังเซ็นต่อเนื่องอ่ะ
บนจอขณะนี้เป็นบัญชีแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับผู้อำนวยการสูง
ผู้อำนวยการ
ตามคำสั่งเป็นบัญชีแนบท้ายคำสั่งที่
ผู้อำนวยการกอง ค่ะ
534
534/2568 ลงวันที่ 19 สิงหาคม 2568 ให้มีผลตั้งแต่ เนี่ยแหละ
โอเคบัตรไปว่ากันไป
ค่ะ
เฮ้ย
ประเทศไทยทำได้นะ
จริงอยู่นิตินัยโดยกฎหมายคุณยังเป็นปลัดแต่ว่าโดยจารีตเราไม่เคยเห็นใครเขาทำกันนี้นะ
ค่ะ